ชอบออกล่าเนื้อทุก 7 มื้อ เพื่อเป็นการฝึกปรือของตนเอง แก่พลนิกาย ในวันนั้นพระองค์ออกไปล่าเนื้อแก่พลนิกาย กับพระพลนิกายแล้วว่า ไผเฮ็ดให้เนื้อหลุดไปได้ เนื้อหลุดไปทางบุคคลใด บุคคลนั้นจะต้องรับผิดชอบไปนำเนื้อมาจนได้ แต่ว่าเนื้อเผอิญออกทางพระราชา พระราชาก็จึงกลัวความละอายแก่ตัว จึงรีบควบม้าตามเนื้อนั้นไป สิ้นระยะ 3 โยชน์ บ่ให้ผู้ใดติดตามไป เพราะตนเองได้ตัดแล้ว เสนาข้าอำมาตย์พลนิกายของพระองค์ก็ตั้งค่ายรอ ซึ่งพญาติดตามพญาเนื้อนั้นไป เมื่อไปแล้วก็สิ้นระยะ 3 โยชน์ก็ทันเนื้อ เนื้อเบิดแฮง เนื้อทรายเบิดแฮง ก็จึงได้ทำเนื้อนั้น พรากชีวิตเนื้อนั้น แล้วก็ตัดออกเป็นสองท่อน เมื่อตัดออกเป็นสองท่อนแล้วก็จึงนำมาเพื่อสิมาให้สู่พลนิกาย เพื่อสิหายความอัปยศที่ตนเองเฮ็ดให้เนื้อหลุดไปทางเจ้าของ ต่อมาเดินทางมาก็จึงมาพบต้นไทรใหญ่ เพราะความเหน็ดเหนื่อย เพราะการวิ่งไล่เนื้อ ก็จึงว่า เออ ต้นไทรนี่น่ารื่นรมย์ เฮาควรไปพักในสถานนี้จักคราวสักหน่อย ก็จึงเข้าไปเพื่อเอนพัก กล่าวว่า ในต้นไทรนั้นมียักษ์ เป็นวิมานของยักษ์ มียักษ์ตัวหนึ่งชื่อว่าอาละกวยักษ์นั้นอยู่ต้นไทร ซึ่งได้พรจากพญาเวสสุวรรณว่า เมื่อมีสัตว์หรือมนุษย์ตนใดเข้าไปสู่ฮ่มแห่งไทรในตอนกลางวัน ตลอดที่ฮ่มที่ต้นไทรแผ่กิ่งก้านสาขาไป สัตว์หรือมนุษย์เหล่านั้นจงเป็นอาหารของเจ้า ยักษ์นั้นก็จึงรอโอกาสว่าไผเข้ามาก็ตาม สัตว์เข้ามา ก็จึงจับกินเป็นอาหาร นั่นคือเขาง่ายๆว่านั่นคือลานอาหารของยักษ์ เผอิญพระราชาเข้าไปพัก ยักษ์นั้นได้โอกาสจึงจับพระราชาแล้วเพื่อจะเคี้ยวกิน พระราชาตกใจสะดุ้งกลัวแล้วก็จึงเว้าแก่ยักษ์ว่า จงให้ชีวิตแก่ข้าพเจ้าเถิด ถ้าท่านให้ชีวิตแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็ย่อมจะให้เครื่องบรรณาการแก่ท่าน จึงได้ตกลงกันว่าเฮ็ดจั่งใด พระราชาเพราะความห่วงชีวิตของตนเอง ก็จึงว่า คันหากว่ายักษ์นี่ปล่อยไป พระองค์จะส่งมนุษย์มาให้มื้อละคน เพื่อสิเป็นอาหารของยักษ์ เมื่อคุยกันสรุปข้อความได้แล้ว ตกลงสัญญากัน ยักษ์ก็จึงปล่อยกลับไป พระมหากษัตริย์ พระราชานั้นกลับคืนไปหาพลนิกาย พลนิกายตั้งค่ายรอเห็นพระมหากษัตริย์ของตนเองหาบเนื้อกลับคืนมา ต่างคนก็ดีพระทัย พระมหากษัตริย์ พระราชาก็จึงเว้าความเป็นไปแก่พลนิกาย แล้วกลับคืนสู่พระนคร ไปเว้าสู่เสนาบดี เสนามาตย์ ปุโรหิต ปุโรหิตทั้งหลายเหล่านั้นก็เลยว่า พระองค์ได้สัญญากับยักษ์บ่ว่า มีกำหนดจักมื้อสิส่งบุรุษ เพราะความกลัวแห่งพระราชา พระองค์ก็จึงบ่ได้กำหนดว่าจะให้เครื่องบรรณาการตลอด 7 มื้อ 10 มื้อ หรือเดือน 2 เดือน นั่นคือความพร่อง เพราะความกลัว หลังจากนั้นเมื่อเล่าให้พวกเหล่านั้นฟัง เสนาอามาตย์ก็จะว่า ถ้าซั่น เพื่อความปลอดภัยของพระราชา ก็ต้องทำตามยักษ์ เพราะซั้นยักษ์ก็สิตามมา ควักเอาดวงใจของพระราชากินพระราชา ก็เลยเว้ากันแล้ว ก็เลยว่าเฮ็ดจั่งใด ขอให้พระราชาเสวยราชสมบัติ เฮาทั้งหลายพอมีทางปรึกษากันแล้วว่า พวกนักโทษยังมีอยู่ในคุก เอานักโทษนั่นล่ะไปเป็นอาหารของยักษ์ หลังจากนั้นก็เลยเอานักโทษไปเป็นเครื่องอาหาร เป็นอาหารของยักษ์ ให้ชำระร่างกาย อาบแล้วก็ถือถาดไปสู่สถานที่นั้น แล้วยักษ์ก็จึงจับมาเคี้ยวกินเป็นอาหาร จนนักโทษในคุกหมดไป มนุษย์ทั้งหลายในเมืองอารวี ได้ทราบว่าบัดนี้พระมหากษัตริย์พระราชาแห่งพวกเฮาทั้งหลาย ได้ส่งพวกบุรุษนักโทษทั้งหลายนั้นไปเป็นอาหารของยักษ์ พวกที่เคยลักก็เซาลัก บ่มีขี้โจรแม้แต่คนหนึ่ง เพราะย้านตาย เพราะย้านยักษ์กิน เพราะมีการไต่สวนไต่ถาม ผู้ใดเฮ็ดผิดก็คือส่งไปยักษ์กิน ส่งไปคู่มื้อคู่มื้อ จนเบิดบุรุษ เมื่อเบิดบุรุษแล้ว พระมหาราชาก็ปรึกษากันมาเฮ็ดจั่งใด บุรุษโจรหมด คนก็เซาลัก เอาจั่งซี้ จงเอาทรัพย์ของพระราชาอย่างใดอย่างหนึ่งไปถิ่มไว้ข้างถนน คนเดินไปเดินมา คันผู้ใดจับเอาทรัพย์นั้น ก็คือว่าถือว่าบุคคลนั้นเป็นโจร ส่งไปให้ยักษ์ แม้นที่พระราชาและราชบุรุษทั้งหลายออกอุบายให้คนลักทรัพย์ แต่หาผู้สิเอาทรัพย์ของพระราชานั้นบ่ได้ เพราะย้านตาย ย้านยักษ์กิน ก็เลยมาปรึกษาว่าถ้าบ่ได้ส่งอาหารไป ยักษ์ก็คงมาเอาชีวิตของพระราชา เฮ็ดจั่งใด บุรุษทั้งหลาย เสนาอามาตย์ก็จึงว่าเอาคนเฒ่า ผู้เฒ่า ผู้โอ เฒ่าๆ โง่เงินนั่น ส่งไปให้พระยักษ์กินซะ ในเมืองเฮาคนเฒ่าก็มีหลาย แต่พระราชาก็เป็นผู้มีปัญญาหนึ่งว่า ถ้าพวกเฮา ถ้าส่งพวกผู้เฒ่าไป ลูกเขาสิว่า พระมหากษัตริย์ส่งบิดาเฮา ส่งมารดาเฮาให้แก่ยักษ์ เขาก็สิเกิดความบ่พอใจ ต่อไปก็สิเกิดกบฏเกิดขึ้นต่อ ก็สิบ้านเมืองสิวุ่นวาย เพราะความที่เขาฮักบิดามารดา บุรุษทั้งหลายก็จึงปรึกษาว่าเมื่อเป็นเช่นนั้นก็บ่ควรเอาไป จึงว่า ควรเอาเด็กทารกที่เกิดในวันนั้น กำลังคลาน กำลังแบเบาะ ส่งไปให้ยักษ์กิน เพราะบุคคลเหล่านั้นก็สิบ่มีความโกรธโกลาหลเรื่องว่าพ่อของเจ้าของแม่ของเจ้าของพระราชาเอาไปให้ยักษ์กิน เพราะบุตรเหล่านั้นก็ยังบ่ได้คิดถึงพ่อถึงแม่ บ่ทันมีหยังว่าซั่น เฮ็ดจั่งใด ตกลงกันแล้วก็จึงจับเด็กน้อยส่งไปให้ยักษ์กินคู่มื้อคู่มื้อ ต่อมา ในเมืองอารวี พวกหญิงทั้งหลาย พวกแม่ญิงทั้งหลาย พากันที่ตั้งครรภ์แล้วหนีออกจากเมืองอารวีไปออกลูกทางอื่น บางคนบางพวก อุ้มท้องอุ้มพากัน มีท้องแล้วก็หนีออกไป จนผลที่สุด ผลสุดท้าย เด็กน้อยในเมืองอารวีหายเบิดบ่มี มีแต่พระราชโอรสแห่งพระราชาพระองค์นั้น หลังจากนั้น โอรสแห่งพระราชาเกิดขึ้น บ่มี คนทั้งหลายก็จึงมาถามพระมหากษัตริย์ว่า ข้าแต่สมมติเทพ บัดนี้ทารกทั้งหลายหมดจากนคร ยังคงเหลือแต่พระราชกุมาร ขอพระองค์จงพิจารณาให้พระราชกุมารนั้นแก่ยักษ์ พระมหากษัตริย์นั้นก็จึงคิดว่า พระราชกุมารของเฮา เป็นผู้ที่เฮารักยิ่งดวงตา แต่ชีวิตของเฮาก็เป็นที่รักกว่าสิ่งอื่น ฉะนั้นจึงว่าจงให้ราชกุมารให้แก่ยักษ์ พอการส่งเสบียง ส่งอาหารแก่ยักษ์ ล่วงเลยไปสิ้นไปตั้ง 12 ปี คิดเบิ่งว่าแม่ใหญ่ เด็กน้อยมันสิเกิดทันปานใด หลังจากนั้น ราชบุรุษจึงเข้าไปหาพระราชเทวี ซึ่งขณะนั้นกำลังอาบน้ำสระสรงแต่งฉลองพระองค์ให้แก่พระราชกุมารพระองค์นั้น ซึ่งมีนามว่าพระอาฬวกกุมาร หลังจากนั้นก็จึงไปเอาราชกุมารมา เตรียมพร้อมสิส่งไปให้ยักษ์ในวันมื้ออื่นนี้ พระมารดาของกุมารจึงฮ้องไห้คร่ำครวญ วิงวอนถึงบาปบุญกุศลที่ตนเองได้กระทำ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในราตรีนั่นแหละ ราตรีนั่นเอง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเฮาทั้งหลาย พระองค์ได้เข้ามหากรุณาสมาบัติ แผ่ข่ายพระญาณไปในโลกสากลโลก เพื่อจะฮู้เห็นว่าบุคคลใดเป็นผู้มีบุญ ได้สะสมบารมีมา เมื่อเฮาได้กล่าวได้ชี้แนะนำ บุคคลนั้นจะเห็นธรรม พระศาสดาก็จึงมองเห็นความเปลี่ยนไปแห่งการแสดงธรรมในวิมานของอาฬวกยักษ์ จึงได้ลุกออกตั้งแต่เช้า ถือบิณฑบาต ในราตรีกลางคืนนั้นเสด็จไปสู่ที่อยู่ของอาฬวกยักษ์ ในกลางคืนนั้นเพิ่นว่า อาฬวกยักษ์ได้ไปสู่สมาคมของยักษ์ทั้งหลาย เพราะเป็นวันอุโบสถศีล ฟังได๋ การประชุมกันแห่งท้าวจตุโลกบาลในสวรรค์ ยักษ์ก็ไปสู่สมาคมของตนของตน ในวันสำคัญวันทิพย์ วันอุโบสถศีล เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพงเสด็จไป ไปเห็นลูกน้องยักษ์คนรักษาประตู ก็จึงบอกว่า ดูก่อนภัททวะ ตถาคตต้องการเพื่อสิมาพักอยู่ในนี้จักหนึ่งคืนสิได้บ่ คนใส่ประตูว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคผู้เจริญ อาฬวกยักษ์เป็นคนหยาบช้า บ่ฮู้พ่อฮู้แม่ บ่ฮู้บุญฮู้คุณผู้ใด ขอนิมนต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงไปที่อื่นสิได้บ่ ที่นี่อาฬวกยักษ์นี่มันโหดร้าย ยักษ์ตัวนี้มันบ่คือยักษ์ผู้อื่น ย้านมันทำลายพุทธเจ้า ต่อมาพระพุทธเจ้าจึงว่าดูก่อนภัททวะ คัทธรวัพพะ ถ้าเป็นความบ่ลำบาก เฮาสิขอพักอยู่ในวิมานของยักษ์ สิบ่ให้ท่านเดือดร้อนใจ ฝ่ายยักษ์ผู้รักษาประตูคัทธรพะนั้น ก็จึงกราบทูลพระเจ้าถึงสองเทื่อสามเทื่อ แม้ครั้งที่สี่พระเจ้าก็จึงกล่าวอยู่จั่งซั้นว่า ดูก่อนคัทธรพะ ท่านจงอย่าเป็นห่วงในสิ่งอื่น ถ้าเป็นความบ่ลำบาก ขอให้เฮาได้เสด็จเข้าไปพักในวิมานของอาฬวกยักษ์ตลอดราตรี ขอพักคืนหนึ่งสิได้บ่ คัทธรพะนี่คนรักษาประตู ยักษ์รักษาประตูของอาฬวกยักษ์ ก็เลย พระพุทธเจ้าเว้าหลายเทื่อก็เลยนิมนต์พระพุทธเจ้า นิมนต์พระศาสดาจงเสด็จไปพัก แล้วตนเองก็หลีกไป ไปสู่สมาคมของยักษ์แล้วไปแจ้งต่ออาฬวกยักษ์ว่า อาฬวกยักษ์กำลังประชุมสมาคมอยู่นั่น ไปบอกแก่อาฬวกยักษ์ว่า บัดนี้พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จเข้าไปประทับนั่งอยู่ในวิมานของท่านแล้ว ท่านจะควรทำสิ่งใดจงทำเถิด ยักษ์ได้ยินแล้วเกิดความบ่พอใจ เพราะว่ามีศรัทธา โกรธขึ้นบักแฮง แต่มียักษ์อีกสองโต เหมวัตยักษ์ กับยักษ์อีกสองโตนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิว่า ดูก่อนสหายอาฬวกยักษ์ เป็นลาภของท่านหนอ เป็นบุญของท่านหนอ พระศาสดาเสด็จไปประทับในวิมานของท่าน พวกหมอยักษ์ตัวนี้ว่าสิลาภสิหยัง บ่พอใจแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เอาเถอะ บัดนี้เฮาสิควักดวงใจของพระสมณโคดม เฮาสิประหารชีวิตของสมณะนี้ สิบ่ให้อยู่ เข่นฆ่าประหาร นี่คือความเว้า ต่อจากหั้น มาเว้าถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระองค์เสด็จเข้าไปสู่วิมานของอาฬวกยักษ์ พระองค์ก็นั่งในที่อันเป็นสิริอาสน์แห่งยักษ์ ซึ่งมีวิจิตรพิสดารต่างๆ นางสนมกรมวังบริวารของอาฬวกยักษ์ นางสนมกรมวังทั้งหลายนั้นก็ออกมา เมื่อออกมาเห็นพระพุทธเจ้าซึ่งมีฉัพพรรณรังสี รังสีมีออกจากกายพระพุทธเจ้า ออกมาพุ่งออกจากกายเป็นสีทอง เหลืองอร่าม นางสนมของอาฬวกยักษ์มาแล้วก็จึงมาไหว้พุทธเจ้า พุทธเจ้าจึงตรัสธรรมีกถาว่า ดูก่อนหญิงทั้งหลาย พวกเธอมีบุญอันได้ทำไว้แต่ก่อนโดยการให้ทาน รักษาศีล ภาวนา จึงได้มาอยู่ในวิมานร่วมกับอาฬกวยักษ์ ซึ่งเป็นวิมานทิพย์ นั่นเป็นบุญของพวกเจ้า ซึ่งได้ทำไว้แต่ก่อน ดูก่อนหญิงทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงพอกพูนศรัทธาของตนเอง อย่าเป็นผู้ประมาทเหมือนแต่ก่อนที่เคยเฮ็ดมา เป็นผู้บ่ประมาทจึงได้วิมาน บัดนี้พวกเธอทั้งหลายก็จงอย่าเป็นผู้ประมาท พอกพูนศรัทธาศีลของตนเอง แล้วพวกเธอก็สิบ่เคลื่อนคลาดจากวิมานนั้น เว้าให้ดีใจ บอกความเป็นมา หญิงทั้งหลายเหล่านั้น นางรำนางฟ้อนดีใจปลื้มปีติเมื่อเห็นพุทธเจ้า แล้วก็ทำตามที่พระพุทธเจ้ากล่าวบอก หยั่งศรัทธาลงแก่พระศาสดา พระพุทธเจ้าแสดงธรรมให้เกิดความปีติ อิ่มเอิบให้ถึงรัตนตรัย ส่วนอาฬวกยักษ์ เห็นยักษ์สองโต เหมวัตยักษ์และยักษ์อสุรินทราหูยักษ์ ยักษ์สองโต สาตาคีรียักษ์และเหมวัตยักษ์สองโตนั้น ห้ามอยู่จั่งซั้น กล่าวชื่นชมคำพุทธเจ้า กล่าวยกย่องพุทธเจ้า แฮ่งเกิดความบ่พอใจ ก็จึงว่าดูก่อนสหายยักษ์ พวกท่านจงดู เฮาสิย่ำยีสมณโคดม ว่าแล้วก็เนรมิตกายเจ้าของด้วยความโกรธ เอาตีนถีบเขาสิเนรุราชสถานสะเทือนหวั่นไหว ประกาศชื่อตนเองว่าเฮานี่คืออาฬกวยักษ์ ดังก้องทั่วชมพูทวีป มนุษย์และนาคครุฑเทวดา ผู้ที่ต่ำต้อย ขนพองสยองเกล้าสะพรึงกลัวด้วยอำนาจของยักษ์ แล้วจึงทำเดชบันดาลลมอันเป็นห่าใหญ่ ปลิวพัดก้อนขี้หินก้อนกรวด หักต้นไม้เป็นระเนระนาด พัดเฮือนพัดซาน พุ่งมาสู่เมืองอาฬวีสถานที่พระพุทธเจ้าอยู่ แต่ว่าเมื่อมาฮอดพระพุทธเจ้า ลมนั้นก็บ่มีปฏิกิริยา แม้ตั้งแต่ชายจีวรพระพุทธเจ้าก็บ่สามารถทำให้หวั่นไหวได้ ยิ่งเพิ่มความโกรธแก่ยักษ์ ยักษ์นั่นก็จึงได้ทำทุกสิ่งอย่างเพื่อพระพุทธเจ้าหนีไปโดยอาวุธหลายๆประการดังที่กล่าวข้างต้น ก็บ่สามารถทำลายพระพุทธเจ้าได้ เมื่อบ่สามารถทำลายพระพุทธเจ้าได้ ก็เลยมาคิดว่าสมณะนี่เป็นผู้มีฤทธิ์มีอานุภาพ เฮาบ่สามารถเฮ็ดได้ แต่เฮาสิสามารถข่มสมณะนี้ได้ด้วยโวหาร ก็จึงเข้าไปสู่วิมานของตนเอง พวกบริวารของอาฬวกยักษ์เป็นหมื่นเป็นแสน